คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคสิริมาล้านนะครับ กับสูตรโชควิ่งบนนะครับ โชควิ่งบนนะครับเป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับ โชควิ่งบนสูตรหนึ่งโดยสูตรนี้มันเข้าตั้งแต่หนึ่งตุลาคมหกสองนะครับหนึ่งตุลาคมหกสองทั้งหมดก็สามสิบเอ็ดงวดการคำนวณนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นผมจะแสดงให้เห็นตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนนะครับหนึ่งมิถุนายนหกสามนะครับ ผมเอามาแสดงให้เห็นนะครับ จะได้มั่นใจในการที่จะเลือกนำเอาไปใช้นะครับ เพราะว่าจะแสดงหมดก็คงไม่ได้คำนวณสูตรอื่นกันพอดีนะ โอเคหนึ่งมิถุนายนครับ ที่ออกแปดสามหนึ่งห้าเจ็ดสองตัวละออกสองสี่นะครับ โดยเราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางที่หนึ่งครับคูณด้วยสามบวกด้วยนะครับ หลักหน่วยครับของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกกันครับ ก็เป็นห้าสามสิบห้า ห้าสามสิบห้า สิบห้าบวกด้วยเก้า สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เป็นยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกบวกศูนย์คงที่ก็ได้ยี่สิบหก เรานำค่าแทนมาวาง คือเลขหก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม ได้หกศูนย์หนึ่งสองสาม หกศูนย์หนึ่งสองสาม เรามาดูนะครับ สิบหกมิถุนายนนะครับ ออกห้าหนึ่งหกเก้าเจ็ดสองตลอดหกสี่นะครับ เลขหกครับ วิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ สิบหกมิถุนายนครับ ห้าหนึ่งหกเก้าเจ็ดสองตลอดหกสี่นะครับ เก้าคูณสามบวกด้วยหกบวกด้วยแปดเท่ากับสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ก็เป็นสี่ สี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ก็เป็นสี่สิบสองใส่ สี่สิบ เดี๋ยวก่อนนะ เก้าสาม เก้าสาม เก้าคูณสามบวกด้วย สักครู่นะครับ อ่ะโอเคครับ อ่ะสิบหกมิถุนายนใช่ไหมครับ แป๊บเดี๋ยวจะไม่เห็นกันหน้ากระดาษนะเนี่ย อ่ะ เก้าสามยี่สิบเจ็ดบวกด้วยหกบวกด้วยแปดนะครับเท่ากับสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ก็เป็นสี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดได้เลขวิ่งหนึ่งห้าหก เจ็ดแปดนะครับหนึ่งกรกฎาคมครับออกสามสี่เจ็ด สามสี่เจ็ดสองห้าแปด สองตัวละออกแปดสามนะครับเลข แปด เลขแปดเข้ามาในตำแหน่งหลักหน่วยเลขห้าวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง นะครับ ต่อมาครับหนึ่งกรกฎาคมครับสามสี่เจ็ดสองห้าแปดสองห้าแปดสามนะครับสองสามหกบวกด้วยสองบวกด้วยศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกศูนย์คงที่ได้แปดครับใส่แปด แปดบวกด้วยสี่ครับเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งคงที่ครับเป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้าได้แปดสองสามสี่ห้านะครับสิบหกกรกฎาคมครับออกแปดเจ็ดสาม สองแปดหกสองตัวหลังห้าสามนะครับ เลข เลขอะไรเอ่ยครับเนี่ยเลขแปดเข้ามาตำแหน่งของวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขสองวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับต่อมาสิบหกกรกฎาคมครับแปดเจ็ดสาม สองแปดหกสองตัวหลังห้าสามนะครับเรามาดูครับ สามสองหก สองสามหกนะครับเท่ากับหก หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดทดไว้ครับสิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นสิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปดได้หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดนะครับ หนึ่งห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสิงหาคมครับออก ห้าหกเก้า สามเก้าหนึ่ง สองตัวละออกเก้าสอง นะครับ เลขหนึ่งครับ วิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยร้อยที่หนึ่งนะครับ โอเคอันนี้เข้ามาตัวเลขเดียวนะครับหนึ่งสิงหาคมครับห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งสองตัวละเก้าสองนะครับ สามสามเก้า เก้าบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยห้านะครับเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกศูนย์คงที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกอีกหนึ่งคงที่ได้สองได้ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสอง สิบหกสิงหาคมครับออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งสองตัวละแปดแปดนะครับสองตัวละแปดแปดเอาดูครับ เลขหนึ่งครับ เอ่อเข้ามาสองตัวบนเลยนะครับรางวัลที่หนึ่ง นะครับต่อมาสิบหกสิงหาคมครับเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งสองตัวล่างแปดแปดนะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่คือสี่บวกด้วยสองบวกด้วยหกเท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกศูนย์เป็นสามสิบสองใส่สอง สองบวกสี่คงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด แปดบวกอีกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นแปดเป็นเก้านะครับได้สองหกเจ็ดแปดเก้า นะครับหนึ่งกันยายนครับออกเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าแปดนะครับ เลขเก้าครับเข้าตำแหน่งของหลักร้อยหลักสิบนะครับเลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักหกเข้ามาครบสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งเลย หนึ่งกันยายนนะครับหนึ่งกันยายนเรามาดูครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นะครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกด้วยห้าบวกด้วยหกเท่ากับสามสิบแปด สามสิบแปดบวกศูนย์คงที่เป็นสามสิบแปดใส่แปด แปดบวกสี่ครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ได้แปด สอง สาม สี่ ห้านะครับสิบหกกันยายนครับออกสอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม สองตัวล่างออกห้า เจ็ดครับ เลขแปดอ่าเลขแปดกับเลขสามครับเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับสิบหกกันยายนครับสิบหกกันยายน สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม สองตัวล่างห้า เจ็ดนะครับ ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ ศูนย์บวกด้วยศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งได้ผลรวมหนึ่งครับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์คงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ หนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้า แล้วก็เดินหน้าหนึ่ง สอง เดินหน้านะครับสามครั้ง เป็นหก เจ็ด แปดครับได้หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปดนะครับหนึ่งตุลาคมครับออกแปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม สองตัวล่างห้า เก้านะครับเลข เลขอะไรเอ่ยแป๊บเลขแปดวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับหนึ่งตุลาคมนะครับ แปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม สองตัวล่างห้า เก้า นะครับคำนวณต่อครับ แปดคูณสาม แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับสี่บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยห้าเท่ากับสามสิบหก สามสิบหกบวกศูนย์คงที่เป็นสามสิบหกครับใส่หก หกบวกสี่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สามได้หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สิบหกตุลาคมครับออกสอง แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง สองตัวล่างสาม แปดนะครับ เลขศูนย์เข้าตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาสิบหกตุลาคมครับสิบหกตุลาคมนะครับลองดู ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ ศูนย์บวกด้วยหกบวกด้วยสี่เป็นสิบครับ สิบ สิบบวกศูนย์คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์นะครับศูนย์บวกสี่คงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ดได้ศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่งพฤศจิกายนครับเรามาดูกัน ออกห้า ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สี่ สองตัวล่างสี่ ศูนย์นะครับสี่ เลขศูนย์กับเลขสี่ครับมาครบสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งนะครับแถมมาข้างล่างด้วยนะครับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับสี่ สามสิบสองคือสอง สองบวกด้วยสี่บวกด้วยห้าเท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปดได้หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดนะครับสิบหกพฤศจิกายนนะครับออกเก้าเจ็ดสอง หกหกหนึ่ง สองตัวล่างออกสี่หกนะครับ เลขหกกับเลขหนึ่งครับมาครบสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ ต่อมาสิบหกพฤศจิกายนนะครับ หก สามสิบแปดคือแปด แปดบวกด้วยแปดบวกด้วยเจ็ด เท่ากับสามสิบสาม สามสิบสาม สามสามบวกศูนย์คงที่เป็นสาม สามใส่สาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบได้สามเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับหนึ่งธันวาคมครับออกหนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่สองตัวล่างแปดสี่ นะครับ เลขเก้า เลขเก้าเข้าตำแหน่งของหลักร้อยหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับหนึ่งธันวาคมครับหนึ่งธันวาคม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกด้วยสามบวกด้วยเจ็ดเท่ากับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นสามสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ได้เจ็ดหนึ่งสองสามสี่นะครับเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ สิบหกธันวาคมครับออกสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองตัวล่างออกเจ็ดศูนย์นะฮะ เลขสามเข้าตำแหน่งของหลักร้อยและหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับสิบหกธันวาคมนะครับสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองเจ็ดศูนย์นะครับ สามสามเก้า เก้าบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยแปดนะครับ เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์คงที่เป็นยี่สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่งนะครับ ได้ สี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ สี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งเราก็มาดูสามสิบธันวาคมสามสิบครับสักครู่นะ เมื่อกี้คำนวณได้ละ สี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งใช่ไหม สี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งเลขแปดครับเข้าตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับสามสิบธันวาคม นะครับหก สามสิบแปดคือแปดบวกด้วยหกบวกด้วยแปดนะครับบวกด้วย บวกด้วยแปดเท่ากับสามสิบสอง สามสิบสอง สามสองบวกศูนย์คงที่เป็นสามสิบสองใส่สอง ใส่ค่าถ่ายสองบวกสี่คงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่ครั้งสุดท้ายเป็นเก้าได้สองหกเจ็ดแปดเก้านะครับ สิบเจ็ดมกราคมครับสิบเจ็ดมกราคม ออกสามแปดสี่ สามเก้าห้า สองตัวล่างหนึ่งห้า นะครับ เลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อย เลขเก้าเข้ามาตำแหน่งอ่าหลักหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาเลข อ่าเข้ามาเลขเก้าเลขเดียวเลขเข้ามาเลขเก้าเลขเดียวนะอันนี้นะโอเคต่อมาสิบเจ็ดมกราคมนะครับสิบเจ็ดมกราคม สามสามเก้า เก้าบวกด้วยสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกศูนย์ของที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสี่ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งของที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งของที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งของที่ได้สองได้เลขวิ่งห้าเก้าศูนย์หนึ่งสอง ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสองเรามาดูครับ หนึ่งเรามาดูหนึ่งกุมภาพันธ์นะ หนึ่งกุมภาพันธ์ออก เก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ด สองตัวล่างออกเก้าเจ็ดนะครับ เลขศูนย์เข้าตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับต่อมาต่อมาต่อมาครับหนึ่งกุมภาพันธ์คำนวณต่อนะ สามคูณสามเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกศูนย์คงที่ครับเป็นสิบหกใส่หก หกบวกสี่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สามได้หกศูนย์หนึ่งสองสาม หกศูนย์หนึ่งสองสามเรามาดูหนึ่งกุมภาพันธ์ครับ หกศูนย์หนึ่งสองสาม เลขหกเลขศูนย์เลขสามเข้ามาครบสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับต่อมาครับหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับคำนวณต่อ หกสามหกสามสิบแปดนะครับสิบแปดนั่นคือแปด แปดบวกด้วยหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกด้วยสาม เก้าบวกสามเป็นสิบสอง เก้าบวกสามหกสามสิบแปด สิบแปด สิบแปดเป็นสิบเก้า สิบเก้า แปดบวกด้วยหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกด้วยสามก็เป็นสิบสอง นำเฉพาะค่าท้ายมานั่นเนาะก็พออ่ะเป็นสิบสอง สองเราดึงเฉพาะค่าท้ายมาสอง บวกด้วยศูนย์ก็เป็นสองใส่สอง สองบวกด้วยสี่คงที่เป็นหก หกบวกด้วยหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวก แปดบวกด้วยหนึ่งคงที่เป็นเก้าได้สองหกเจ็ดแปดเก้านะครับสองหกเจ็ดแปดเก้าเรามาดูหนึ่งมีนาคม หนึ่งมีนาคมก็ออกแปดสามห้า ห้าสามแปด สองตัวล่างออกเจ็ดสามนะครับ เลขแปด เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับ มีเลขอื่นอีกไหมโอเคเข้ามาเลขเดียวนะ ต่อมาครับหนึ่งมีนาคมหนึ่งมีนาคม ห้าสามสิบห้า บวกด้วยศูนย์ก็เป็นสิบห้า สิบห้าบวกด้วยแปด สิบห้าบวกแปด สิบห้า ไอ้บวกเฉพาะค่าท้ายแล้วกันนะ ห้าสามสิบห้า ห้าบวกด้วย ศูนย์ ก็ได้ห้า ห้าบวกด้วยแปด ห้าบวกด้วยแปด ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม อ่ะ สิบสาม ทดไว้ สิบสาม สิบสาม บวกศูนย์คงที่ ก็ได้สาม นะครับ เรานำค่าท้ายมาวางนะ สามบวกด้วยสี่คงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็น เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ครั้งสุดท้ายเป็นศูนย์เป็นสิบนะใส่ศูนย์ ได้สามเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับจะดูสูตรอื่นประกอบนะครับ ดูสูตรอื่นประกอบกันนะครับประกอบกันตัดสินใจ นี่เป็นสูตรของโชควิ่งบนสูตรที่หนึ่งนะครับโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งตุลาคมหกสองนะครับสามสิบเอ็ดงวดการคำนวณโดยที่ไม่หลุดนะครับก็ดูตามกันต่อนะครับดูประกอบกับสูตรอื่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแชร์ลง Facebook แชร์ลงไลน์ได้นะครับ นะครับประกอบกับตัดสินใจจะได้ไม่ลืมกันนะครับกดอย่าลืมกดใส่กระดิ่งนะครับกดติดตามแล้วนะครับรู้ก่อนรู้ก่อนกับสุดหน่วยโชคสิทธิหมื่นล้านครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะ ในงวดนี้ สวัสดีครับ